อันนี้คือท่านั่งมันนะคะ มันจะออซอไป <laughs> โอ้อันนี้คือท่านั่งมันนะ ท่านั่งมันนะอ่ะดูท่านั่งมัน อะไรของมึงเนี่ยมึงจะออซอคนมันอ่ะให้มันนั่งดีๆ
อ๋ออ่ะ
นั่งดีๆ
ครับพุงแบ่งเป็นสองชั้น
พุง โอ้ปอนั่งเหมือนคนนั่งเลยวะ เก่าเก่ายายพาเฮง ยายพาเฮงตัวแสบไม่ตังแล้ว เอ้ยเงินมาเงินมา ดูท่านั่งมันค่ะ พุงมึงเหรอเนี่ย พุงมึงเหรอเนี่ย ยายพาเฮง ป้อยถ้าออซอเป็นอยู่นะ ออซอค่ะออซอ ออซอค่ะเว้ยออซอออซอ ออซอ
ตลกแต่พุงแยกเป็นสองชั้นไง
ออซอยายพาเฮงดูพ่นท่านั่งพ่นท่านั่งทำดีๆทำดีๆ ดูท่านั่งพ่น ออซอโอ้ย จำออซอโอ้ไม่เอาไม่เอาไม่เอาโอ้ไม่เอาไม่เอาไม่เอาจำออซอ
เอาอ่ะครับทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะ
มันมีนิ้วโผล่มาเราไม่เห็นมันตั้งแต่เด็กๆไง ดูมีตัวหนึ่ง จำออซอ ไม่ยอมจะไปไหนด้วยนะ
ทำไมไม่ตัดออกให้มันเลยอ่ะ ทำไมไม่ตัดออกอ่ะ
มัน ใหญ่มาแล้วมันจะตัดได้ที่ไหนล่ะต้องตัดตั้งแต่ตอนมันยังเด็กนั่นสิ ดูหน้ามัน ค่ะ ยายพาเฮงจำออซอ แม่เอาข้าวไปให้อีกนะ แม่เอาข้าวไปให้อีกนะเอามาแล้วมาใครยายมีตัง ปล่อยเพื่อนลองปล่อยเพื่อนดิเพื่อนไม่ยอมลงไปนะไม่ได้กักเพื่อนไว้นะให้เอาจับเพื่อนนั่งอย่างนี้เพื่อนก็นั่งดู ไปเองไปเอง จะไปไหมจะไปก็ให้ไปนะ ดูค่ะจะไปก็ให้ไปนะมึงจะไปมึงไปเลยมึงจะไปมึงไปเลยไม่ยอมไปไหน มึงจะไปมึงไปเลยไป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 เล่นกับเพื่อนไป ไป ไปไปเล่นกับเพื่อนดีกว่าไหมไหน <laughs> ให้ไปเล่นกับมีตังไปไปเล่นกับมีตังเนี่ยเพื่อนมาแล้ว จะกัดเพื่อนอีก ฮือสิค่ะโอ้ยอย่ามากัดโทรศัพท์เขา ดูไม่ยอมไปค่ะ เพื่อนมาที่จะกัดเพื่อนอีกไม่ยอมไป พาเฮงขี้อ้อนนะเนี่ยเรา เพลงจำขี้อ้อนสรุปแล้วพาเฮงนี่ขี้อ้อนกว่าเพื่อนเหรอว่ามีตังขี้อ้อนแล้วพาเฮงขี้อ้อนกว่าเหรอ ดูเพื่อนเล่นเห็นเพื่อนเลยอะไปไปไปเล่นกับเพื่อนไปลุกไปเล่นกับเพื่อนไป
สลับร่างกัน
ไปเล่นกับเพื่อนซะไป
มีตังคิดที่สุด
หมาไทยขี้อ้อนไปไปเล่นกับเพื่อนไปดูแม่ใส่เสื้อ <laughs> กลับด้านไปตัดหญ้ามาไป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 เล่นกับเพื่อนทำไมไปเล่นเพื่อน